หมดแล้วเหรอพี่ดำโอเค
อืม
สมบูรณ์ไหมฮะ
ไปดูไป ไปเช็ค บีบบีบดูมีแตกไหม อ๋อเหมือน
โอเคนะ
มันพองได้แค่นี้ใช่ไหม
บอกภาษาที่มาก
อันนี้มันยาวเท่าไหร่หรอ
เอ่อถ้าตามไซส์เดิมมันก็เดี๋ยวเราต้องมาดูไซส์เนาะ
ยาว
ว่าเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการตั้งค่า
เออตั้งค่ามีวิธีการ
ครับ ความจริงมันจะมีวิธีอ่าน mark นะฮะแต่ว่า อันนี้เราจะมี ก็ถ้าเราใช้ mark นะฮะฟิล์มที่เราสั่งจะมี mark
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยฮะแล้วก็ มาไซส์แล้วเนี่ยฮะตัวเซนเซอร์เนี่ย
อ๋อ
มา จะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะให้ยืนตรงนี้นะฮะแล้วก็ล็อกไว้
ค่ะ
ครับแล้วก็ ถ้ามี mark มันจะมี mark สีต่างๆสีดำสีแดง ก็เราจะมีการปรับค่าในการจูนตรงนี้ฮะ นะแล้วก็ปรับตรงนี้ ปรับ volume หาว่า เพราะถ้ามันอ่านไม่เจอมันจะมันจะไม่มันจะขึ้น error code นะฮะ อ่าเวลาตั้งค่า product ปุ๊บอ่ะเนี่ยฮะ โอเค อ่าอันดับแรก home home มันก็จะมีเป็นหน้าหลักนะครับจะเลือกแบบโหมด auto ก็คือกด start แล้วก็ job นะฮะ ก็คือเข้าโปรแกรมที่หนึ่งเลยนะฮะแต่ว่า แล้วก็จะมี manual manual ก็จะเป็นการดันฟิล์ม แต่ปกติผมก็จะแนะนำให้ใช้ตัวตัว manual ตัวนั้นมากกว่านะ แล้วก็ Product นะครับ Product ก็จะเป็นการตั้งโปรแกรม สมมุติว่า มี มีขนมตัวนี้ตั้งเป็นโปรแกรมที่หนึ่งนะฮะ มีอีกชิ้นหนึ่งที่มันไซส์ต่างกันก็โปรแกรมที่สองอะไรเงี้ยฮะโปรแกรมสาม วิธีการตั้งค่าตัวนี้ก็จะเป็นขนาดความยาวที่จะต้องการตัด แล้วก็สามารถป้อนเป็นหน่วยดิจิตอลได้เลยฮะ สมมติว่า ตัวชิ้นงานเต็มของเรามันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไม่พอแล้วก็เพิ่มเป็น ร้อย ร้อยแปดสิบก็ได้ นะฮะ แล้วก็ enter ยืนยัน นะแต่อันนี้เดี๋ยวแก้ไปอันเดิมก่อน <laughs> อ่าโอเค แล้วก็ photo electric ก็คือตัวอ่านเซนเซอร์อ่าน mark นะฮะ อันนี้ off อยู่ ถ้าใช้ก็ on นะครับ ถ้าเป็นฟิล์มมาแล้วก็ on นะฮะ ถ้ามี mark ปุ๊บ ไอตัวนี้มันจะกำหนด auto นะฮะ อันนี้เราปิดไปก่อน Inflexible ก็คือเติมไนโตรเจนเข้าไป อันนี้เราไม่มีนะ ตำแหน่งปรินเตอร์ อันนี้โอ้ผมยังไม่ปริ้นเลยวันนี้ ลองอีกทีเนาะ
ไม่วันทงวันที่แล้วค่ะพี่
วันที่อยู่ตรงนี้อ่านแนะนำอีกทีนึงฮะ location อันนี้จะเป็นของตัวพิมพ์ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นหน่วยของเติมไนโตรเจน อันนี้ off อยู่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น print temp ก็คืออุณหภูมิเครื่องพิมพ์ตอนนี้ off อ่า ถ้าจะพิมพ์เราก็ on นะโอเคการตั้งค่าทีนี้จะมีอีกอันหนึ่งคือ setup ทีนี้มันจะตัวนี้ไม่แนะนำให้มากดเนาะ เพราะว่าถ้ากดปุ๊บมันจะเป็นภาษาจีนอ่านออกนะฮะส่วนใหญ่ก็ตั้งค่าแค่ภาษาฮะนะครับ โอเคแค่นี้ ส่วนตัวเครื่อง อ่าเดี๋ยวนี้ stop เลย